วันนี้กลับมาพบกับการรีวิวทีมอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นทีมที่สุดแปลกมากนะครับ นั่นคือทีมจากอิตาลีครับก็คือ สำหรับใครนะครับที่สนใจร่วมกิจกรรมทายผลแชมป์ฟุตบอลยูโรนะครับ มีรางวัลต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น iPad หรือว่าเสื้อฟุตบอลของแท้นะครับ ก็ add ไปที่ไลน์นี้เลยครับ แอท สปอร์ตคิง นะครับ ผมจะทิ้งไว้ที่ด้านล่างนะครับผม โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยครับทุกคนครับ วันนี้กลับมาพบกับการรีวิวทีมอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นทีมที่สุดแปลกมากนะครับ นั่นคือทีมจากอิตาลีครับก็คือ สีม่วงรัตติกาลใช่ปะเนี่ย <laughs> พูดฉายาเขามั่วไปหมดครับฟิออเรนติน่าครับทุกคน ผมบอกก่อนเลยว่าสมัยก่อนถ้าเกิดย้อนกลับไปเมื่อสิบปีอะชื่อฟิออติดหูผมมากเว้ย เพราะเขามีนักเตะโหดๆเยอะมาก อ่ะเวียรี่ใช่ไหมคริสเตียนเวียรี่ ไบอันลาวดูฟ เตฟฟานเอฟเฟนแบกโอ้โหทุกคนแต่ละชื่อนี่ใช่ไหมใครๆก็รู้จักครับโซคราเตสอย่างเงี้ยครับหมอยาท่าฉลงใช่ไหมครับนะครับวันนี้เลยครับผมก็ได้ ไอ ดี ทีมจากพี่ก๊อฟมาครับเป็นทีม full ฟิออเรนติน่าครับสีม่วงอัศวินสีม่วงใช่หรือเปล่านี่ไม่รู้อย่างกับแบทแมนนะครับก็มาลองดูกันครับว่าฟิออบวกแปด full team นี้จะเป็นไงบวกแปดบวกเก้านะต้องบอกก่อนครับทุกคนก็เหมือนเดิมครับผมก็จะมีกิจกรรมแจก wallet เหมือนเดิมครับก็คือเกียร์กติกาคือกดไลค์กดติดตามและ Comment มาครับว่า ไอ ดี นี้เติมไปทั้งหมดเท่าไหร่เสียเงินไปเท่าไหร่หมดเท่าไหร่ผมบอกเลยครับว่าหมื่นปลายครับหมื่นปลายนี่คืออาจจะเจ็ด แปด เก้าหรืออะไรอย่างนี้นะครับไม่ถึงแสนครับถูกมากครับบวกแปดบวกเก้า full team นี้เสียเงินไปน้อยมากครับก็ Comment กันมานะครับมี True Wallet ห้าสิบบาทสองรางวัลที่จะแจกนะครับมามาดูกันครับว่ามีตัวอะไรบ้างครับตัวแรกครับไม่ต้องพูดสรรพคุณเนาะคริสเตียนวิเอลี่ครับบวกแปด ปี ที ที ครับขึ้นหิ้งเป็นระดับตำนานนะครับพลังไม่แย่เลยครับความเร็วเกือบร้อยยี่แข็งแกร่งถนัดซ้ายครับตัวใหญ่มากครับต่อไปครับอิลิซิต แอล เอช ครับบวกแปดครับอิลิซิตตัวนี้ข้อเสียของเขาคือวิ่งช้านิดนึงครับแต่ผมมองว่าในเกมเนี่ยถึงแม้วิ่งช้าเขาทดแทนด้วยความใหญ่ของเขาเห็นไหมร้อยเก้าสิบน้ำหนักเกือบแปดสิบรูปร่างผอมไหมผอม เลบิกครับทุกคนเรบิก โอ ที ดับเบิลยู ผมบอกเลยว่าฉายาเลบิกในเกมเนี่ยไอรถด่วนคือผมกล้าเทียบเลยนะเอามันไปเทียบวิ่งกับโอบาเมยังผมว่าเลบิกสู้ได้ครับนี่ครับเลบิกความเร็วหนึ่งร้อยสามสิบครับ speed ต้นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดครับอันนี้คือรวม full team แล้วนะครับทุกคนคือโหดมากครับคือคือเอามาวิ่งส่งยาก็คือตามกันไม่ทันนะครับต่อไปครับไบอันลาวดูบวกเก้าครับทุกคนตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ขึ้นหิ้งเป็นตำนานแล้วเนาะก็เป็นอดีตเด็กฟิออเรนติน่าเหมือนกันนะครับก็พลังก็แดงเถือกเป็นเมนเลยครับเมนผู้หญิงนะครับต่อไปครับซีฟานเอฟเฟนแบกครับตัวนี้ก็อย่างที่ทุกคนรู้เนาะเอฟเฟนแบกสมัยเนี้ยปัจจุบันเนี้ยตั้งแต่มี icon เข้ามามีปีฮอตบวกแปดเข้ามาค่อนข้างนิยมมากนะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็น ที ที บวกแปดนะครับสำหรับเอฟเฟนแบกต่อไปครับแจ็คครับตัวนี้ชื่อเล่นชื่อกลางนะชื่อกลางมันชื่อว่าแจ็คครับเรียกมันง่ายๆนะไอ้แจ็คแม่ก็ได้ครับบ้าบออะไรอ่ะ <laughs> นี่ครับแจ็คผมบอกเลยเป็น ซี เอ็ม หรือว่าปีกที่ค่อนข้างมีความเร็วนะผมบอกเลยว่าถ้าเกิดจะเลี้ยงผ่านแจ็คไปได้นี่คือค่อนข้างยากเหมือนกันเพราะแจ็คเก้าสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเนาะลูกโหม่งอาจจะแบบกันได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับแต่ผมบอกเลยว่าความเร็วในการวิ่งไล่บอลกวดบอลนะครับการเข้าปะทะเนี่ยไม่แย่นะครับอืมหนึ่งร้อยโอเค ต่อไปครับมาคอสอลองโซสิบเก้า ยู ซี แอล บวกแปดครับมูลค่ากว่า สองหมื่นห้าพัน ครับก็เป็นตัวแบ็คเนาะตัวแบ็คที่ไม่ลด เอฟ พี อ่ะผมบอกเลยว่ามันดีอยู่แล้วนะครับเพราะปัจจุบันส่วนใหญ่คนเขาใช้ตัวแบ็คกันลด เอฟ พี เนาะพลังก็ลดหลั่นเคียรินี่ครับตัวนี้เป็นกองหลังที่ค่อนข้างวิ่งช้านะผมบอกเลยว่าตอน FIFA สามเนี่ยเคียรินี่เป็นหนึ่งตัวที่นิยมมากเพราะว่า FIFA สามอ่ะมันเล่นตัวอะไรก็ได้อ่ะมันค่อนข้างหลากหลายแต่พอ FIFA สี่อ่ะตัว meta มันมีน้อยครับเคียรินี่ก็เลยแบบลดความนิยมลงไปนะครับเพราะมันวิ่งช้าด้วยต่อไปครับไมก้าริชาร์ดครับทุกคนอูตัวนี้เก่ามากเลยนะไมก้าริชาร์ดตอน FIFA สามใครเคยเล่นบ้างไมก้าริชาร์ดนี่มีทุกทีมอ่ะผมบอกให้นี่ครับแล้วก็แบ็กอีกตัวหนึ่งครับสิบเก้า ยู ซี แอล ครับแล้วก็ผู้รักษาประตูครับโอ้โหนี่ครับอ่านชื่อไม่ออกนะที่ไม่อ่านเนี่ย <laughs> เดี๋ยวอ่านผิดครับนี่ครับแล้วก็มีตัวสำรองครับเป็นมาริโอโกเมสครับน่าจะเล่นมาริโอเมาเลอร์ก็ไม่ได้เดี๋ยวไม่ฮานะครับนี่ครับโอ้โห มัวแล้ว อ่านอ่านผิดขออภัยนะครับโจเวติกนะครับทุกคนโจเวติกนี่คือตอน FIFA สามก็ค่อนข้างนิยมนะสองเท้าครับโจเวติกนะครับโซคาเตสครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าโหดนะผมบอกเลยว่าบวกแปด แอล เอช โซคาเตสเนี่ยเป็นหนึ่งตัวที่แบบก็คือเล่นแทน icon ได้เลยนะครับโซคาเตสมีความใหญ่มี สองเท้ายิงได้ครับซ้ายขวาคมมากโบเต็งครับ เอ็ม ซี บวกแปดครับนี่ครับ สองหมื่นสี่พัน นะครับสัญชาติกาหน้าครับนี่ครับมิเลนโควิชนะครับกองหลังครับโอ้โหหน้ามันเด็กมากนะครับ เอ็น จี นะครับต่อไปครับลาฟอนครับลาฟองอ่านไม่ถูกครับชื่อฝรั่งเศสคาเซเลสครับทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตตัวสำรองผมขออนุญาตไปเร็วๆนิดนึงนะครับลิเบลลี่เลยละกันครับเคียซ่าหลุยคอสตานี่ก็ขึ้นหิ้งตำนานนะครับโจควินนี่ครับมาคอลังโซก็มีตัวไม่เยอะนะผมบอกเลยมีตัวไม่เยอะนะเพราะฟิออหลังๆอ่ะมันไม่ค่อยผลิตนักเตะแบบตัว top tier มาแล้วก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่า full ฟิออเนี่ยแม่งจะเป็นยังไงผมบอกเลยม่วงมหาการคือทำก็เท่แล้วอะคือง่ายๆคือเวลาคนถามว่าพี่บอลทำ full team อะไรดีมึงทำ full team ที่มึงชอบเนี่ยใครจะคิดว่ามีคนทำฟิออก็เขาชอบไงถูกไหมนี่ครับเดี๋ยวเราลองดูไฮไลท์กันนะแล้วก็แผนผมใช้แผนนี้เลยครับแล้วก็แท็กติกทีมผมใช้แท็กติกแปดโอเคครับก็เดี๋ยวเราลองมาดูไฮไลท์กันครับไปไปดูไฮไลท์กันครับผมไปครับสวนกลับครับ เราดูบวกเก้า อิลิสิตนี่ครับแจ็ค แจ็คเร็วเหมือนกันนะ แจ็คแม่ นี่ครับตัดได้ครับแจ็คแจ็คแม่แจ็คกับแม่แจ็คกับแม่โอ้โห ฝั่งตรงข้ามแม่งดักบอลเก่ง ไบอันเราดูไปแจ็ค แจ็คเห็นอิลิสิต เอฟเฟนแบกส่งเลบิกผมบอกเลยตัวนี้วิ่งเร็วครับ ไม่แพ้โอบาเมยังครับทุกคนครับ อย่างที่ผมได้บอกคุณสมบัติไปนะเรบิกนี่คือแบบวิ่งเร็วเหี้ยครับทุกคน นี่ครับลูกแรกมาแล้วครับทุกคน คือวิ่งเร็วคือผมมั่นใจไม่แพ้โอบาเมยังอ่ะโอ้โหเอฟเฟนแบกครับ ไล่บอลแล้วก็เบียดหน้าพังเลยครับแจ็คแจ็คก็แม่ปาดเข้าไป เอ้าแจ็คยังได้อยู่ครับ เลบิกส่งให้อิลิซิต อิลิซิต โดนเบียดฟาว ต้องลูกสูตรแล้วทุกคน ชึบชึบชึบนี่ครับนี่คือลูกสูตรนะ ผมไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่าผมว่าเขาไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ไม่น่าไม่น่ารู้มาคอสอลองโซ่เฮียอูเสาจุดโทษ โอ้โห ยิงได้ยิงซ้ำจนเสาอีกแต่ได้จุดโทษครับทุกคน โอ้โห ลุกมายิงเองเลยไหมคริสเตียนเวียรี่ ผมเอาเราดูแล้วกันครับ เราดูบวกเก้า เฮ้ยแม่งพุ่งถูกแน่เลยวะ เฮียโอ้โหเข้าครับทุกคน พุ่งถูกแต่ยังเข้าครับลูกนี้ จริงๆอ่ะมันควรเข้าแต่ลูกปั่นฟรีคิกนะลูกสูตรฟรีคิกครับลองทำดูนะเขี่ยและยิงงั้นใครไม่รู้คือแบบมันได้ยิงอ่ะ มันมันจ่อๆอ่ะทุกคน เอฟเฟนแบกครับอิลิซิตอิลิซิต อิลิซิตเลบิกยังได้อยู่ครับ เอฟเฟนแบกครับ แจ็ค แจ็คกับแม่โอ้โหหายเลย โคตรไกลครับ สามสิบห้าหลาครับคือที่ผมเรียกมันชื่อแจ็คเนี่ยคือชื่อแจ็คเหมือนเป็นชื่อกลางมันนะเหมือนหรือมันชื่อเล่นมันเนี่ยครับ เนาะจะได้เรียกง่ายๆครับ นี่ครับแจ็คกับแม่ครับซัดไกลเลยด้วยขวาครับสามสิบหลาครับ ไปครับผม โอ้โหเอฟเฟนแบก ไป อิลิซิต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 ไปแล้วครับอิลิซิต อิลิซิตได้ไหมหักกลับเข้าซ้ายไม่ได้โดนบังหักกลับเข้าปั่นโอ้โหอิลิซิตโอ้โหสำเนียงอย่างเกาหลีโอ้โหเกาหลีเลยพี่ชายโอปป้าไก่อบโอ่งอ่าเป็นไงกุ้งอบวุ้นเส้น กบอบอบอะไรอ่ะมุกโอ้โห <laughs> เล่นมุกนี้ด้วย อ้าวแจ็คตัดได้ครับ อิลิซิตอิลิซิตอิลิซิต อิลิซิตโอ้โห ทุกคนครับ แอล เอช บวกแปดนะครับ คือพลังดูเหมือนวิ่งช้านะแต่จริงไม่ช้านะ ในเกมตัวใหญ่ด้วยครับ ในเกมตัวค่อนข้างใหญ่ครับแล้วดูการยิงจังหวะ low driven shot คือแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจังหวะอย่างเงี้ยนะครับ ผมบอกเลยว่าฟิออทีมนี้คือถ้าเกิดเอาไปเล่นจริงๆจังนะขึ้น rank ได้เลยนะขึ้น rank สูงอ่ะไม่ใช่ขึ้น rank ต่ำนะ ไปแล้วครับ อิลิซิต เวียรี่ เลบิก ไปแล้วโอ้โหเร็วกว่าบิซาก้า โอ ที ดับเบิลยู ชัดๆครับทุกคน โอ้โหดูดิดูความนิ่งโอ้โหเวียรี่ครับ ดูความนิ่งครับทุกคนเขาไม่กล้าเข้าบอลนะฝั่งตรงข้ามคือเขาเล่นดักทางอย่างเดียวเลยเว้ยผมก็เลยยืนเฉยๆเลยยืนเฉยๆว่าเขาจะไปดักตรงไหนเนี่ยครับผมยืนยืนเขาก็ดักดักดักก็เลยวิ่งเองเลยเวียรี่ครับโซคาเตสโซคาเตสเราดู มันไม่มีตัวเบิ้ล ไปแล้วครับ เอฟเฟนแบกส่งโซคาเตสโซคาเตสยังไงโซคาเตสหมุนอยู่ เล่นเองคนเดียวโซคาเตสโอ้โหคมจัดเลยครับลูกนี้ ขวาของโซคาเตส แอล เอช บวกแปดครับ โอ้โหนี่ครับหมุนเองเล่นเองคนเดียวจนมีช่องครับทุกท่าน เราดู โซคาเตส เวียรี่ครับเวียรี่โซเตสวิ่งไหมไม่เป็นไรไม่วิ่งกูก็ไม่ส่ง เอฟเฟนแบกครับ นี่ไงโชว์ท่าด้วย เอฟเฟนแบกบอกโชว์ท่าด้วยอาลองโซ นี่ไง ไป คอสตา เวียรี่ เวียรี่ ฟองแฟง เอ้าทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะ ยังได้อยู่ครับ คอสตา คอสตาปั่นโอ้โหหลุยคอสตาครับ ลูกนี้ตกเบอร์เลยปั่นได้เนียนมากนะเนียนตามากผมบอกเลยว่าขยับโกก่อนก็ไม่ทันลูกเนี้ย เพราะว่ามันปั่นแบบน้ำหนักหรือมุมเนี่ยเป๊ะมากครับทุกคน โกเมส โอ้โหโกเมสโอ้โหดูมันดึงบอลดูมันดึงนี่ครับจังหวะดึงแล้วก็พลิกวิ่งครับมันจะเร็วขึ้นครับโกเมสอิลิซิต อิลิซิต ฟองแฟง ฟองแฟงอะไรอ่ะ เอ้า ทำไมมันเปิด โอ้โหไมก้าริชาร์ดไอเชี่ยแม่งกระโดดเนี่ยกับดังบาส ไปนะครับ ได้อยู่ครับโกเมส โบเต็ง เควินโบเต็ง ปิ้นโบเต็ง ปิ้น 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 ปิ้นโอ้โหปิ้นต่อไข่ ปิ้นต่อไข่แล้วส่งให้อิลิสิตสี่สิบห้าองศาอย่างนี้ครับลูกนี้ต้องชมปิ้นเลยนะครับโอ้โห นี่ครับปิ้นเซตจริงๆครับ ดูครับต่อไข่คือหลุดเลยทีเดียวครับเออแดกเลยครับ ของแฟง ฟองแฟงลิเบอรี่ ฟองแฟง ฟองแฟงหยุดบอล แล้วก็หักกลับเข้ากลาง ฟองแฟงส่งกลับก่อนโอเคเดี๋ยวโดนแย่งฟองแฟง แจ็ค แจ็คแม่ แจ็คส่ง โกเมสอิลิสิตเรียบร้อยลูกนี้โอ้โหใจกว้างอย่างกับแม่น้ำครับ โอ้โหใจกว้างกว่าจิ๋มของเธอ ขี่มดยังใจขี่มดยังกว้างกว่าใจเธอครับนี่ลูกนี้ครับโอ้โหยิงได้ไม่ยิงครับ <laughs> เปรียบเทียบได้แต่เยี่ยมากเลย โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากดูไฮไลท์ full team ฟิออเรนติน่าทีมนี้ไปแล้ว ผมบอกเลยว่า rank ที่ผมเจอน่ะ Challenger ทั้งนั้นนะ ลองไป search ชื่อดูแต่ละคนได้ Challenger ขึ้นทั้งนั้นครับ และตอนนี้เป็นตอนที่เพิ่ง re-rank มาด้วย เข้มๆทั้งนั้นครับ ผมบอกเลยฟิออเล่นได้นะ ก็ คิดเห็นไงก็ Comment กันมาครับ หรือว่าใครทำ full team แปลกๆก็ inbox หรือว่ามาบอกอะไรกันได้นะครับทุกคนก็อย่าลืมร่วมกิจกรรมกันนะ กดไลค์กดติดตามและ Comment กันมาครับว่าทีมนี้หมดไปเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มแจกกันนะ TrueWallet หนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ทุกคนที่รับชมจนจบครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม กดติดเป้งให้พี่ด้วยนะครับ ตอนนี้พี่อยากคลอดลูกมากติดเป้งกันมาเยอะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณนะครับทุกคน